เอาล่ะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมเช่นเคยแอดมินเจครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวขายรหัส ROV เป็น ID ที่ 1023 ซึ่ง ID นี้นะครับ rank Conqueror 40 ดาวกว่าๆเลยนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยยังไม่นับ skin ตำนานที่มีใน ID นี้อีกมากมาย และความชำนาญของ ID นี้นะครับติดระดับภาคด้วยนะครับทั้งไฮยาเตะและไวโอเลตดังนั้นบอกเลยว่า ID นี้เนี่ย 3,900 บาท ถือว่าคุ้มมาก ๆ กับของที่จะได้ไป skin Bright ที่ต้องไปกิน OISHI เป็นร้อยๆ ฝา กว่าจะเปิดกันได้ยากมาก ๆ ID นี้ก็ทำการได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วย ดังนั้น 3,900 ได้อะไรบ้าง มาดูกันอย่างละเอียดเลยนะครับ เบื้องต้นครับ รหัสนี้ฮีโร่89 skin 192 win rate อัตราชนะจำนวนแมตช์ตามนี้ฮีโร่หลักๆที่รหัสนี้นิยมเล่นมีเทวนาสลิมไวโอไฮยาเตะ ยอน ครินแนก ลาวิล นาคอส วิฟ คาเฟนี่ ทารา ไอริ และตัวละครอื่นๆ อีกมากมายครับ ในส่วนของข้อมูลสถิติการเล่นมีสกอร์ MVP Legendary Pentakill ตามด้านบน ส่วนโหมดจัดอันดับ Grand Battle Win Rate อัตราชนะตามนี้เลยนะครับ ข้อมูลสถิติเบื้องต้นผ่านไปไปดูที่ฮีโร่และ skin กันต่อครับฮีโร่ภายใน ROV ตัวนี้นะครับ ทั้งเกมนะฮะขาดอยู่ประมาณ 19 ตัวนะครับ แค่นี้นอกนั้นมีหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น The Flash Omen Rook Emily b a l d u m Errol Mulad Volcard Erador Tone Sata Lavil Kila นะครับ Enzoคิวเลน Darcy Florentino Richter ตัวละครที่เรียกได้ว่าคนส่วนใหญ่นิยมเล่นนะครับ ภายใน ID นี้ก็ถือว่ามีค่อนข้างเยอะและตอบโจทย์พอสมควรนะครับดีลงดีแลกไฮยาตงไฮยาเตะนะครับจัดเต็มไว้หลายตัวละครเลยทั้งหมด 89 ตัว ดังนั้นถ้าคุณผู้ชมต้องการตัวละครไหนเพิ่มเติมเหรียญในเกมยังเหลืออีก 45,000 สามารถไล่ซื้อเก็บทีละตัวตามที่ต้องการได้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ต่อกันที่ในหมวดของ skin ภายใน ID ROV ตัวนี้นะครับมีทั้งสิ้นเกือบ 200 skin นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนให้ดูตั้งแต่ skin ตัวแรกที่มีแล้วใน ID นี้ละกันนะครับอ่ะนับกันตั้งแต่ด้านบนเลย ใกล้ถึงแล้วครับ โอเค นับตั้งแต่ skin epic ของ Earl Hellborn skin นี้นะครับ ก็ไล่ตั้งแต่ skin นี้ลงมาคือ skin ที่มีใน ID ROV ตัวนี้ทั้งหมดนะครับ อ่ะ ไปลุยกันเลยครับ มี limited ของ Viv ร่าง Frog Suga นี่หายากมาก limited ของลิเลียนาราเซอร์ legend ของกาลี legend ลิโป้ legend แวร์ legend มูลาดนะครับ legend ของมาลอช legend เดอะแฟลต legend ลิเลียนา ultimate skin ไวโอเลตชุดว่ายน้ำครับ legend เรียงกัน 3 ตัวครับบัตโจ๊กเกอร์เกรกมี legend เรียวมะ legend ลินดิส skin evo ของวูคองร่างฟูดมังกี้ปั้นไว้ที่ระดับเลเวล 2 ไปปั้นต่อกันได้ครับ แล้วก็มีในส่วน skin ultimate วูคอง ultimate ของคาเฟนี่อย่างเชอรี่บลอสซัมอันนี้ก็ทำการเติมสุ่มเติมซื้อไว้เป็นที่เรียบร้อยครับ และยังไม่หมดนะครับ ยังมี skin evo ของ Butterfly Legend ของซิล Legend ของเตียวเซียนครับ FMVP นะครับของนาคอสล่างทองนะครับ อันนี้ก็ได้ไปด้วยนะครับ และยังมีในส่วนของ Evo นาคอสเวล2ครับ เลื่อนลงมาจะเจอกับ Limited ของ Bright Rocky Sun นะครับ ซึ่งบอกเลยครับว่า skin นี้ของ Bright เนี่ยนะครับ หลายๆคนนะฮะ กิน OISHI ให้ตายยังไงก็หาไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันหายากมากๆ จนจะต้องไปซื้อฝากับพ่อค้าทั่วไป ที่แบบซื้อมา 3-400 ฝา แล้วต้องมากดทีละโค้ดเพื่อหากล่อง และเอากล่องมาหา skin เหล่านี้อีก ดังนั้นเป็นอะไรที่หาได้ยากมากๆ การที่ซื้อ ID นี้ไปและได้ skin นี้ไปเลยโดยที่ไม่ต้องไปหาเองเนี่ยเรียกได้ว่าประหยัดเวลาไปเยอะและประหยัดเงินไปมากเหมือนกันนะครับ ดังนั้นถือว่าคุ้มนะครับสำหรับ ID ที่มี Limited ของ Bright Rocky Sun นะครับ และในส่วนของ skin Limited ยังมีของฉี Valor Pass Earl Cafeni แล้วก็ Cafeni Hack Sprier อันนี้เป็น Valor Pass Season ก่อนหน้านี้ได้มาด้วยนะครับ เลื่อนลงมาจะเจอ Richter อวกาศหรือ Space Ronin นะครับ เป็น skin ของ Richter ที่เป็น rare เพียงตัวเดียวนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็น Valor Pass Q Lane Limited ของ Q Lane ต่างๆนะครับเพียบเลย Hayate Moonlight ที่ต้องสุ่มจากร้านค้าพเนจรหรือกิจกรรมส่วนใหญ่ที่เปิดเนี่ยก็จะหมดประมาณพันกว่าบาทเลยนะครับสำหรับ skin นี้ อันนี้ก็จะได้ไปด้วยเลย ถ้าชอบ skin ไฮยาเตะตัวนี้ก็จัดไปครับ แล้วก็มี skin Limited ไอริ Supreme ไอริไฮยาเตะหลาย skin เลยครับ S Team ของ Violet Triger Happy Golden Dragon หรือร่าง S Team ของ carry ตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าหายากอยู่แล้วนะครับ ได้ไปด้วย แล้วก็มี Limited ของ YO Dark Legion รวมถึง YO ร่างฟองสบู่อย่าง Color Blast ครบรอบ 1 ปีของเกม ROV มี skin Limited อีกมากมาย Valor Pass skin อีกเพียบครับ รวมถึง skin จากซีซั่นต่างๆ skin ครบรอบ 2 ปีอย่าง Whip Graffiti ก็มีนะครับ แล้วก็มี Limited ของ t e l n a s นะครับ เนี่ยเลื่อนลงมาจะเจอกับ Last Hex Beater ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน skin จาก Valor Pass ซีซั่นก่อนนะครับ ได้ไปด้วยเท่มากๆนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้ละกัน นี่คือ skin ทั้งหมดนะครับ 192 skin และ 98 สกิน rare ในราคาแค่ 3,900 บาทครับ บอกเลยว่าคุ้มมากตั้งแต่มี Richter มี Bright มี Hayate มี S Team ของ YO เนี่ยแค่นี้ก็คุ้มแล้วครับ บอกเลยว่า ID นี้เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับใครที่งบไม่เยอะมาก อ่ะ หมดและในส่วนของ Hero Skin ชัดเจนนะครับ ไปต่อกันที่ rune ภายใน ID ROV ตัวนี้เนี่ยกระเป๋า rune นะครับมีสูงถึง 200,000 กว่าอันนะครับ ดังนั้นด้วยความที่กระเป๋า rune มีเยอะขนาดนี้เนี่ยนะครับชิ้นส่วน rune เนี่ยมีเยอะขนาดนี้คุณผู้ชมนะครับสามารถนำไปแลก rune เลเวล3ได้เพิ่มอีกหลายชิ้นมากๆนะครับอ่ะสมมุติผมเอา sword 10 ชิ้นอันนี้มันมี 9 แล้ว ผมขอเลือกเป็นอันสักอันหนึ่งที่มันแบบมีจำนวนน้อยอยู่อ่ะบัตรลาสผมลาก 9 ชิ้นครับ ใช้ 44,000 ชิ้นส่วน rune และตอนนี้มี 28,000 นะครับ 208,000 คือจำนวนเยอะมากๆ พอที่จะปั้นเพิ่มได้อีกประมาณ 40 ชิ้นโดยประมาณนะครับ 30 ถึง 40 ชิ้น ดังนั้น rune ใน ID นี้เนี่ยก็ถือว่าเยอะมากๆที่สามารถปั้นเพิ่มได้ และณปัจจุบัน rune ตอนนี้ก็โหดและตันทุกสายอยู่แล้ว เพราะว่าเฉาะเกาะก็มี critical ทั้ง 2 แบบก็มี rune carry ตีเร็วก็มี rune Desolate ของสาย mage มี rune Golden Body ของสาย tank กับ fighter มีนะครับ rune แถวม่วงมี rune Prey เน้นเวท Vampire Essence Reaver เน้นดูดเลือดกายภาพนะครับ มี Protect เน้น tank เน้น roaming เน้น support นะครับ มี Spirit กับ Assassinate เน้น carry Assassin และ mage บางตัวนะครับ ก็ครบเครื่องครับ ในโส rune แถวเขียวมี Prowess สาย tank Dragon Claw สายเจาะเกาะ Stain สาย mage นะครับ Magic Heart สายเกาะก็เป็นพวกแนว mage เหมือนกันแนว support แนว tank Holy Light ก็เช่นกัน ดังนั้นเป็นอันสรุปได้ว่า ID นี้นะครับ rune ครบทุกสายนั่นเองนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นตัวละคร Carry Assassin Fighter Support Tank Roaming มี rune ให้สายนั้นๆเสมอ และที่สำคัญสามารถปั้นเพิ่มได้อีกไม่ต่ำจาก 40 ชิ้น อาจจะประมาณ 30 นิดๆ หรือ 40 ชิ้นนี่แหละ แต่คือไม่น้อยไปกว่า 30 นะครับ อ่ะ ก็ชิ้นส่วน rune ก็เหลือเยอะจัดกันต่อตามสะดวกนะครับ อ่ะฮีโร่ skin คุ้ม rune ก็ครบ เรามาดูที่คลังของกันบ้างครับ คลังของภายใน ID นี้ก็จะมีบรรดาหินผลึกอัญเชิญนู่นนี่นั่นนะครับ บัตรเช่าฮีโร่ skin เอฟเฟกต์ skill ต่างๆ กรอบรูปที่สามารถไปกดรับได้เลยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของพวกเอฟเฟกต์ warp เอฟเฟกต์เดิน เอฟเฟกต์ในการฆ่านู่นนี่นั่นนะครับ อันนี้ก็มากดรับกันในนี้ได้เลยนะครับ กรอบรูปเนี่ยก็มีให้รับเยอะเลย บัตรเปลี่ยนชื่ออันนี้เป็นข้อดีอย่างหนึ่งครับ เพราะมีถึง 22 บัตร ใช้ในการเปลี่ยนเพียง 9 ใบ นั่นแปลว่าซื้อ ID นี้ปุ๊บ เปลี่ยนชื่อในเกมได้ทันทีนะครับ ทันทีและทันทีไม่พอนะ เปลี่ยนได้ 2 รอบด้วย เพราะรอบนี้ 9 รอบหน้าก็ 10 แล้วมันก็ยังเหลือตั้ง 22 อัน มันพอ 2 รอบเลยนะครับอ่ะโอเคครับ ในด้านของคลังของก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ซื้อ ID นี้เนี่ยคุ้มมากๆ เพราะว่า rank เนี่ย Conqueror 41 ดาวครับ แต่ในช่วงที่ขายออกไปก็อาจจะมี rank ลดบ้างนะ เพราะว่ามัน ไม่ได้มีการเล่นตลอดนะครับอ่ะโอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจ ID ที่ 1023 นะครับ 3,900 บาท คุณเอาทุกอย่างที่ได้ดูในคลิปนี้ไปได้เลยนะครับ ข้อมูล ID นี้ติดเพียงแค่เบอร์เท่านั้น แก้เบอร์ทุกอย่างก็จบ เพราะมันยังไม่เชื่อมเมล ไม่เชื่อมเฟซนะครับผม ทั้งหมดทั้งมวลก็จบไปในเพียงเท่านี้ละกัน สนใจ inbox มาสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ Jay Termgame ลิงก์แฟนเพจผมจะแนบไว้ด้านใต้คลิปนี้ inbox มาสั่งซื้อกับเราได้เลยนะครับ ก็ขอจบการรีวิวรหัส ROV นี้ไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ